สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ และสวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ และสวัสดีทั่วโลกทั้งคนต่างชาติด้วยนะคะ วันนี้ ก็เข้าสู่ปีใหม่แล้วนะคะ เดือนมกราปีนี้เป็นปีฉลูนะคะ ปีฉลู เป็นปีวัวทองภายในปีพ.ศ. 2564 นี้นะคะเป็นปีวัวทอง ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดในราศี กันย์ประจำเดือนมกราคมนี้นะคะ มาดูว่าปีใหม่นี้ปีวัวทองนี้ ท่านเป็นอย่างไรดวงชะตามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ และท่านที่เกิดในราศี กันย์นี้หมายถึงท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ 16 กันยายนจนไปถึงวันที่ 15 ตุลานะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาวไม่ได้อิงเวลาตกฟากนะคะ แม่หมอจะทำนายโชคชะตาจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ อิงจากไพ่ยิปซีในการทำนายนะคะ โอเคเมื่อเข้าใจกันดีแล้วเรามาดูสถานการณ์ทั่วๆไปของท่านที่เกิดราศี กันย์ ดวงชะตาของท่านภายในเดือนมกรานี้ รู้สึกว่าท่านจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเป็นบางเรื่องบางอย่างยังมีความอึดอัดหงุดหงิดเป็นบางช่วงๆอยู่นะคะ แต่ไม่เป็นปัญหาใหญ่โตหรอก ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ เรื่องแรกเรามาดูด้านการงานก่อนนะคะ การงานสำหรับท่านที่เกิดราศี กันย์ในเดือนมกรานี้ ด้านธุรกิจการงานนี้ดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรอันใดก็ตาม ช่วงเดือนมกรานี้ไปได้ดีโอเคไปได้สวยมากเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะมีโครงการอะไรวางแผนอะไรอยากจะพัฒนาแบบไหนรูปแบบใด ก็สำเร็จดีเยี่ยมมากเลยนะคะ ในช่วงเดือนมกรานี้ หากท่านคิดอะไรไว้อยู่ สามารถที่จะลงมือกระทำได้เลยนะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันนะคะ ช่วงเดือนมกราคมนี้ หลังจากที่ท่านไปท่องเที่ยวไป เยี่ยมญาติพี่น้องกลับมาแล้วทีนี้ดวงชะตาด้านการงานของท่านก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทางดีแล้วล่ะ ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพการงานเกี่ยวกับอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วงเดือนมกรานี้ ดวงการงานของท่านไปได้ดีมากเลยก็จะมีผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามารับใช้บริการท่านมากมายเยอะแยะเลยนะคะทำให้ท่านนี้เป็นปลื้มในการงานดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูด้านการเงินนะคะ ด้านการเงินภายในเดือนมกรานี้ ดวงการเงิน ถึงแม้ว่าดวงการงานมันโอเคมันดี จริงๆแล้วงานมันก็สร้างเงินได้ดีหรอก แต่ว่ามาดูด้านการเงินโดยตรงแล้วก็คือ มันยังไม่ค่อยเอาแน่เอานอนได้ในด้านการเงิน เพราะว่าการงานของท่านดีก็จริงแต่ว่ารายจ่ายของท่านในช่วงเดือนมกรานี้ เหมือนกับที่ผ่านมาท่านอาจจะไปจับจ่ายใช้สอยเงินเยอะเงินรั่วออกจากกระเป๋าเยอะพอกลับเข้ามาที่ทำงานมาเริ่มต้นทำงานทำการมันก็ยังขลุกขลักในด้านการเงินเพราะว่าเราจ่ายไปเยอะ ดังนั้นสถานะการเงินก็ถามมันก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะในช่วงเดือนมกรานี้แต่มันก็ไม่มีปัญหาไม่ติดขัดอันใดเพียงแต่ว่าท่านอาจจะคาดคะเนให้มันได้ดั่งใจแต่มันก็ไม่ได้ดั่งใจเป็นบางครั้งบางช่วงเท่านั้นเองนะคะ อย่างไรก็ตามเงินทองมันก็ไม่ขัดสนหรอกเพียงแต่มันไม่สม่ำเสมออย่างที่ท่านตั้งใจจะให้เป็นเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปมาดูด้านแห่งความรักนะคะ ด้านความรักท่านที่เกิดราศีกันในเดือนมกรานี้ ด้านความรักแล้วเนี่ย รู้สึกว่าดวงแห่งความรักเนี่ย มันจะอ่อนตัวอ่อนแรงสักหน่อยดวงมันยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้แม่หมอมาแยกความรักเป็นสองแบบนะคะ 1ความรักสำหรับคนโสด 2ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูก่อนว่าความรักคนโสดเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับความรักคนโสดแล้วรู้สึกว่าช่วงเดือนมกรานี้ ดวงแห่งความรักยังไม่แจ่มใสนะคะดวงยังเป็นปัญหายังเป็นทุกข์ ยังทำให้ท่านนี้เป็นทุกข์อยู่นะคะ หากแม้นว่าที่ผ่านมาจนกระทั่งเดือนมกรา หากท่านยังไม่มีใครมารักมาชอบหรือมารักมาชอบมาจีบมันก็แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไปมันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้มันยังดังนั้นท่านยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไว้ก่อนนะคะหรือหากใครมีความรักมีคู่รักก่อนหน้านี้ พอมาเข้าสู่เดือนมกราแล้วเนี่ย ด้านแห่งความรักความผูกสัมพันธ์ มันก็ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจดั่งหวัง มันยังก่อให้ท่านนี้เป็นทุกข์ เป็นกังวล เป็นปัญหายิ่งใหญ่เพราะว่า คู่รักของท่าน ภายในเดือนมกรานี้ ดูการแสดงนี่มันเหมือนจืดชืดเย็นชาต่อท่านนะคะ ดูไม่สวีทหวานดูไม่เอาอกเอาใจดูไม่ได้แสดงอะไรให้เรานี่ได้เป็นปลื้มเลย การติดต่อสื่อสารสัมพันธ์กันก็ยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง ยังทำให้ท่านนี้เป็นทุกข์มีแต่ความกังวลกังวลมากๆเลยครั้นจะไถ่ถามเรื่องแห่งความรักให้มั่นคง คำตอบก็คือมันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะคู่รักก็อาจจะยังบอกว่ายังไม่พร้อมให้ดูแลดูใจกันไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออีกในหนึ่ง คนที่มารักมาชอบเราในช่วงระหว่างเดือนมกรานี้ ถึงแม้ว่าเขาจะเอาความรักมาสู่ตัวท่านมารักท่านก็จริงอยู่ แต่ว่าเขาอาจจะมี คนรักอยู่ก่อนหน้านี้ก็ได้ พอมารักเราดังนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะ ลงเอยครองเรือนกันได้ มันจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ หรืออีกในหนึ่งคนที่มารักมาชอบเรา ด้านความผูกสัมพันธ์มันก็ไม่สม่ำเสมอเนื่องจากว่า อยู่ห่างไกลกันบางคนก็อยู่ต่างจังหวัดบางคนก็อยู่ต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นความอบอุ่นมันก็เลยไม่เกิดขึ้นเลยทำให้ท่านนี้ เหมือนว่า ไม่ได้คาดหวังแห่งความรักเลย เพราะว่าบางครั้งตั้งใจคาดหวังจะให้มันได้ดังใจคนรักคู่รักของเราก็ไม่ได้แสดงให้เราได้เห็นแห่งความมั่นคงแห่งความจริงจังจริงใจเลย มันจะเป็นในรูปแบบนี้สำหรับ คนโสดนะคะ ต่อไปมาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่แม่หมอก็เคยบอกแล้วล่ะว่า หมายถึงคนที่แต่งงานหรือไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียนก็ตามมาอยู่รวมกันจะมีลูกก็ตาม หรือไม่มีก็ตามนะคะ ด้านความรักความผูกสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่อันนี้ดีนะคะ จะตรงข้ามกับคนโสด คนโสดความรักยังต้องกินแห้วไปก่อนอะไรประมาณนี้ ทีนี้ความรักคนที่มีคู่เนี่ย ดูเหมือนว่ามีเสน่หามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภรรยาไม่ว่าจะเป็นสามีดูมีเสน่หาแพรวพราวไปทั้งตัวเลย และเป็นช่วงจังหวะที่ ดวงชะตาของท่านนี้จะมีความรักมากมายหลากหลายเข้ามา มารักมาชอบมาจีบ จะมีคนข้างนอกเอารักเข้ามาแทรกตัวท่านได้เลยนะคะ ดังนั้นช่วงเดือนมกรานี้หากแม้นว่า ใครจะมารักมาชอบมาจีบจะเป็นภรรยาหรือสามีก็ตาม ขอให้ท่านจงรักด้วยสมองนะคะ อย่าได้รักด้วยใจ เพราะว่า หากรักด้วยใจเราจะเอ็นเอียงไปอย่างนี้ พอเอ็นเอียงไปแล้วมันอาจจะถลำลึกทำให้ ครอบครัวนี้มีปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นความรักมันก็ดีก็สวยสดงดงามดีหรอก แต่รักก็ให้เป็นเหตุเป็นผลในการให้ความรักนะ ขอให้ความสำคัญกับภรรยาให้ความสำคัญกับสามีเป็นที่หนึ่งนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้น ที่มาดู ด้านเคราะห์นะคะ ท่านโชคดีค่ะ ท่านที่เกิดราศีกันภายในเดือนมกรานี้ ท่านไม่มีเคราะห์อันใดเข้ามาเลย สุขภาพร่างกายนี้สมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ ไม่มีพยานอันตรายเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยนะคะ ก็เคราะห์ ก็ไม่มีโชคดีนะคะ สรุปแล้ว ท่านที่เกิดราศี กันย์ ก็จะมีความทุกข์เฉพาะ ความรักสำหรับคนโสดเท่านั้นนะคะ การเงินก็มีความทุกข์บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่สรุปแล้วสิ่งที่ดีที่สุดในเดือนมกราก็คือการงานนะคะการงานนี้ท่านได้เป็นสุขใจได้เป็นปลื้มมีหน้าที่การงานทำเป็นหลักแหล่งมั่นคงใครกำลังหางานอยู่ในช่วงเดือนมกรานี้ก็จะได้งานทำหรือใครที่ทำงานอยู่ตั้งใจที่จะ วางโครงการให้ตัวเองนี่ขยับ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรนี่ก็สามารถที่จะทำได้สำเร็จนะคะไม่มีปัญหาในด้านการงานเลยแหละนะคะทั้งคนที่ทำงานองค์กรคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนี่คือข้อดี ไม่ดีเฉพาะความรักสำหรับคนโสดจะมีปัญหาทุกข์มากหาทางออกไม่ได้ดังนั้นท่านไม่ต้องไปซีเรียสให้มันมากหรอกเดือนนี้มันไม่ดีแต่เดือนหน้าก็ดีนะคะ โอเคสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดราศี กันย์ ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะปีใหม่นี้ แม่หมอก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่เกิดราศี กันย์ จงมีแต่ความสุขนะคะ ปราศจากอุปสรรคปัญหาใดๆหากท่านใดมีความทุกข์ก็ขอให้ บุญกุศลทั้งหลายที่ท่านเคยทำมานี้ ปกป้องคุ้มครองท่านให้ปลอดภัยให้มีแต่ความสุขนะคะ แม่หมอก็ขอ จากไปณเวลานี้นะคะก่อนจากกันช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะและแม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ และขอขอบคุณคนต่าง ประเทศด้วยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ Thank you so much.